Please put your hands together for Kristina Shingaeva from Russia!
สาวจากแดนหมีขาวรัสเซียครับคริสติน่าชินไกว่า วัยนี่สามสิบปีแล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรโอ้โห ขนาดอายุสามสิบนี่ยังดูแข็งแรงอยู่มากเลยครับคริสติน่าครับ ต่อยมานี่ก็โอ้โห รวมๆห้าสิบไฟครับ
นี่คือเมรี พยัคฆ์สมุยยิม from Thailand.
สาวบุรีรัมย์ศอกคมครับ ถือว่าเป็นยอดมวยหญิงอีกคนหนึ่งเลยครับ เมรีพยัคฆ์สมุยยิม วัยสามสิบปีนะครับโอ้โหต้องบอกว่าอายุยิ่งเยอะนี่ฝีมือยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ
อ่ะข้อมูลทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสองกับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ห้าสิบสองจุดห้ากิโลกรัมสามสิบปีเท่ากันครับ ประสบการณ์เนี่ย แบบมวยไทยเมรีเป็นต่อแน่ครับแต่คริสติน่านี่สู้มาแล้วทุกแบบครับ ทั้งมวยปล้ำแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
โอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับเมรี
โอ้โห
ลุยเข้าต่อยเลยครับคริสติน่าโอ้โห
โอ้เอา โอ้สาวมาอย่างกับ โอ้ปั่นจักรยานครับสาวเอาสาวเอาครับคริสติน่า
โอ้ดูครับตั้งรับทันไหมครับเมรีครับ
โอ้ยยังไงครับเมรีตั้งตัวได้หรือยังครับ โอ้มาเป็นพายุเลยครับคริสติน่า
บุกถึงตัวตลอดครับโอ้จิ้มใบหน้ารับตัวเอ้าเจอหมัดขวาของเมรีครับ แหมเข้ามาทะเลทลายแบบนี้ต้องระวังศอกของเมรีด้วยครับ มาแล้วครับฟันศอกขวา งัดศอกซ้าย
โอ้ย ดูจัดครับสาวรัสเซียครับโอ้ โอเมรีเริ่มน่าจะเริ่มตั้งตัวได้แล้วล่ะครับอ่า
โอ้นักมวยต่างชาตินี่ทุกรายนี่ พอไปมานี่เขาใส่เลยนะครับไม่มีมารอไม่มีดูเชิงครับ
อุ้ย โอ้ไม่มีจังหวะอะไรแล้วครับ
บุกเข้ามาครับ วงในว่ายังไงโอ้โหไกลๆนี่ยังต่อยได้ครับดูครับหมัดหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้ง
โอ้เมรีเมรียังไงครับโอ้สีหน้าแววตาอืม
โอ้โหยังตั้งตัวไม่ติดเลยครับตอนนี้
โอ้หายใจทันหรือเปล่าครับ โอ้นี่แค่นาทีครึ่งครับ คริสติน่านี่แกลุยแหลกเลยครับ
พยายามจะถอยมาหาจังหวะแต่มันไม่ได้จริงๆครับคริสติน่านี่ถึงตัวตลอด จิ้มลำตัวมาครับคริสติน่าหนึ่งสอง แข้งซ้ายเมรี โอ้ จะตั้งรับยังไงครับเมรีครับเจอมวยแบบนี้
โอ้ โอ้ มาแล้วครับเสียบเข่าได้ เสียบอีกทีหนึ่ง อ่า โอ้สู้พลางคริสพลางครับจะเอายังไงดีครับพลิกตำรารับแทบไม่ทันครับเมรี โอ
โอ้โห้
ย
เต็มเต็มครับหมัดขวา
สวยงามครับ ยิ้มแย่ๆไปเหมือนครับคริสติน่า เอาละครับน่าจะเริ่มจับจังหวะได้แล้วครับเมรี ชักชักจะเริ่มติดกาดติดบังแล้วครับอาวุธของคริสติน่าครับ
หมัดขวายันไว้ครับ ผ่านยกแรกครับ
โอ้เหนื่อยทั้งคู่ครับ โอ้นี่ เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับมาเป็นพายุบุแคมาครับคริสติน่าครับ
โอ้โหพยายามใช้เข่ายัดไส้นะครับแต่ว่ายังสกัดไม่อยู่ครับคริสติน่ายังถึงตัว จะเตะขยับเป็นหมัดซะงั้นครับ ยกที่สองครับ
อ่ะ น่าจะจับทิศจับทางได้แล้วครับเมรีครับ รู้แล้วครับอ้าวรัดมาวงในโอ้ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ตี มาแล้วครับเมรีโอ้คริสติน่าแกจะเททิ้งอย่างเดียวเลยครับแหม ก้าวเสียบรัดตี
แต่ตอนเดินประกบวงในเลยครับเมรี
อ่าดีขึ้นครับเมรี ไล่แขนไล่แขนตี
คริสติน่าก็ดิ้นเลยครับไม่อยากให้กอดเลยครับแต่จะแพ้วงในหรือเปล่าแบบนี้
ก็จะ <laughs> ก็แม่พยายามจะดันเมรีออกครับเมรีไม่สนครับรัด โอ้ จับยังไงครับ หมัดสวนเข่าทำดีขึ้นเลยครับเมรีครับยกนี้
โอ้ก็ชัดเจนเลยครับอาวุธของเมรี ค่อยๆรอค่อยๆโต้ค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยครับ
แหมวันนี้ยังไม่เห็นศอกเลยครับเมรี ยังไม่มีจังหวะครับ
โอ้โดนวงในเหมือนจะป้อแป้ครับคริสติน่ายังไงครับเอามีเข่าสู้ครับ พยายามใช้หมัดครับ รักษาระยะห่างเมรีไว้
โอ้เมรีก็ไม่ได้รัดตีง่ายๆเลยครับโอ้คริสติน่าแกดิ้นตลอดครับ
ไม่ยอมครับผลักออกตลอดครับ คือตีเขาได้นะครับแต่ว่าอย่าให้โดนตีครับคริสติน่า
โอ้โห แหมร้ายกาจจริงครับ เสียบ พลิก
แม่ไม่ยอมให้เข้าวงในจริงๆครับคริสติน่าครับพยายามรักษาระยะห่างไว้ เกี่ยวไว้ อืมเมรีก็ยกเข่ากันไว้ครับ ถึงตัวมาแหมเมรีตื้อครับ แม่แต่ว่าคริสติน่าก็สะบัดออก เข้ามาจิ้มลำตัว โอ้โหเอามีลูกฮึดครับ
เอา
โอ้โหเจอศอกครับ
มีสวนครับเอาแล้วครับ โอ้ใช้แรงเยอะเหนื่อยทั้งคู่ครับ วงในอืม โอ้เมรีเองก็โอ้แกอยู่ดูครับระยะไกลๆแกก็สาวหมัดไปเรื่อยครับคริสติน่าโดนบ้างไม่โดนบ้างไม่รู้ครับ
เอ้าโดนหมัดขวาครับ เข้ามาเอาบวกหมัดกัน
บวก
ต่างคนต่างได้ครับวงใน
แข้งขวา
แม่สะบัดแข้งซ้ายดีครับคริสติน่า หมดยกที่สองครับ โอ้โหดูครับ เดินทิ้งการ์ดเข้ามุมเลยครับคริสติน่าครับ
โอ้ขณะที่เมรีเองนี่ก็หายใจยาวครับดูภาพช้าครับนี่บวกกันครับ โอ้โดนเข่าของคริสติน่าครับ ยกได้สูงกว่าครับ จังหวะนี้ตั้งศอกครับเมรี
แม่หมัดของคริสติน่านี่ก็มาเรื่อยๆนะครับ
ดูภาพนี้ครับโดนหมัดครับโอ้ อ่ะยกที่สามครับ ยกตัดสินครับ โอ้มาเหมือนเดิมเลยครับคริสติน่าครับโอ้ว่ายน้ำเข้ามาเลยครับ
โอ้โหไม่ต้องมีช่องไฟให้หายใจเลยครับ ประชิดติดตัวโอ้สาวหมัดครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้โอ้ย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  โอ้เมรีต้องตั้งสติดีๆครับ
โอ้พยายามจะเบียดวงในครับเมรีตั้งเข่ากันไว้ เอ้าโดนหมัดของคริสติน่าเอ้าเมรีก็สวนได้ครับ
อืมมีเข่าโต้นะเมรี
แม่ดูเหมือนว่าฟันยางจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วครับคริสติน่าครับ เอาบวกกำปั้นกัน เอาเดินลุยหนึ่งชุดครับคริสติน่า
โอ้ โอ้ยเสียบเข่าครับเมรีอะ โอ้ ป้ายตีได้ไหมอืมแข้งซ้าย โอ้ยคริสติน่านี่แกขยันออกอาวุธจริงๆครับโดนไม่โดนไม่รู้ครับออกไว้ก่อนครับ
คู่นี้ต้องดูนะครับใครจะหมดก่อนกันครับ
โอ้ฟันยางนี่ก็ครับปากไปแล้วครับคริสติน่าครับโอ้โดนเข่าเมรี เมรีเองก็ใช้แรงไปไม่น้อยครับ
อ่ะถีบซ้ายยันไว้ครับถีบยันไว้ถึงตัวแล้วครับคริสติน่าดันล้มลงไป
แทบไม่อยากจะลุกเลย โอ้โห
กรรมการก็เตือนนะครับห้ามปัดขาล้ม
ก็อย่างว่าครับแกมาจากสไตล์สาย เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
โอ้โหเต็มเต็มหน้าครับหมัดแย็บซ้ายโอ้แข้งซ้ายดีครับ
เอาเอา เตะซ้ายอีกทีครับชัดเจนครับสองดอกนี้ครับ
โอ้โห ถึงตัวแล้วครับคริสติน่าคริสติน่า
ดูหมัดดูหมัดคริสติน่าครับจิ้มไปเรื่อยครับ คือหมัดเนี่ยมันไม่ได้หนักได้แรงครับแต่มันมาเรื่อยๆมันก็สะสมครับ
แล้วต่อยแล้วมันเห็นชัดซะด้วยนะครับ ขยับเข้ามาโอ้ยเข่าซ้ายดีครับเมรี ยกแทง แต่คริสติน่าก็มีแทงสวนครับ ช่วงท้ายปลายยกครับดูครับใครยังมีแรงเหลือโอ้โห โยนเข่าลูกนี้สวยครับ แต่เมรีก็พยายามตั้งรับครับแบบรัดกุมเลยครับ ไม่ได้ก็อย่าให้เสีย หมดยกครับ
โอ้สู้กันนี่แบบแทบไม่มีจังหวะหยุดเลยครับโอ้สุดท้ายก็เพื่อนกันครับเพื่อนร่วมอาชีพครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับสาวไปเรื่อยครับคริสติน่าครับ แต่โดนแข้งขวาของเมรีไปเต็มๆเลยครับดอกนี้เตะแล้วคาเลยครับดูครับก้าวเสียบเข่าหวดซ้ายคริสติน่าก็มีเสียบเข่าคืนเหมือนกันครับ
โอ้โห นี่ครับได้ไปสองเข่าครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of thrilling Muay Thai action, and the winner is the Blue
โอ้เป็นคริสติน่าครับได้ลูกขยันครับสาวรัสเซียครับคริสติน่าทชินกาเอวาครับเฉือนไปครับโอ้สุดมันเลยครับระทึกใจจริงๆครับ